Rất hay, đội trưởng Bopun đã là người kết thúc trận đấu này, mang về tấm huy chương vàng SEA Games 31.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับดราม่า-Comment ช่องที่จะบอกเล่าเรื่องราวดราม่า-คอมเมนต์จากทั่วทุกมุมโลกที่เกี่ยวข้องกับคนไทยมาให้คุณได้รับชมกัน จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเพจวอลเลย์บอลเวียดนามลงข่าวถึงเป้าหมายวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในปี 2023 ว่า ประเทศไทยตั้งเป้าหมาย 10 อันดับแรกของโลกในปี 2023 หลังจากชัยชนะที่ตื่นเต้นและลุ้นระทึกของประเทศไทยกับสาธารณรัฐโดมินิกัน คุณเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรที่มีส่วนในชัยชนะอย่างมากกล่าวว่า ประเทศไทยเราต้องการที่จะอยู่ใน 10 อันดับแรกของโลกในปี 2023 ความหวังอันยิ่งใหญ่ของอดีตกุนซือทีมชาติไทย คุณเกียรติพงษ์ผู้ปลุกปั้น Golden Generation หรือชุด 6 เซียนของประเทศไทย และเขายังมีส่วนอย่างมากในการพัฒนาวอลเลย์บอลไทย ปัจจุบันประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 13 ด้วย 229 คะแนน ตามโปแลนด์อันดับที่ 12 230 คะแนน และเบลเยียมอันดับที่ 11 245 คะแนน เนเธอร์แลนด์อันดับ 10 253 คะแนน ไทยจะสร้างประวัติศาสตร์ติด 1 ใน 10 อันดับแรกทีมวอลเลย์บอลหญิงของโลกภายในปี 2023 ได้หรือไม่ หลังจากนั้นก็มีดราม่าคอมเมนต์ในเพจมากมาย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีดราม่าคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามกันขนาดไหน เราไปรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นช่องเราเป็นช่องใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินในการหาดราม่าคอมเมนต์มาให้ชมกันด้วยนะครับ โดยคอมเมนต์แรกกล่าวว่า และเวียดนามมีเป้าหมายในการคว้าถ้วยซูเปอร์กาแล็กซี่ คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาคาดหวังถึงเส้นทางโอลิมปิกที่ปารีสของไทยไว้ว่า ถ้ายังสู้กันได้แบบนี้ คุณจะติดท็อป 10 ตอนนี้อันดับ 13 แล้ว ต้องติด 11 อันดับแรกจึงจะได้ตั๋วไปโอลิมปิก คอมเมนต์ต่อมาได้มาตอบกลับว่า มั่นใจว่าไทยได้ไปโอลิมปิก เชื่อว่าไทยทำได้เล่นรอบคัดเลือกเพื่อเลือก 6 ทีม จากนั้นเลือกที่นั่งที่เหลือ 11 อันดับแรก รับประกันว่าจะมีตั๋ว คอมเมนต์ต่อมาได้มาบอกว่า ฉันชอบไทยและญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมานะครับ ด้วยการแข่งขัน AVC 2023 ในปีหน้า การคำนวณคะแนนการแข่ง VNL เรื่องการติด 1 ใน 10 นั้นเป็นไปได้มาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่รู้ว่าจะยังเล่นด้วยฟอร์มการเล่นแบบนี้กับเนเธอร์แลนด์และเบลเยียมได้ไหม แค่โปแลนด์ยังแพ้เลย คอมเมนต์ต่อมาได้มาตอบกลับว่าเนเธอร์แลนด์และเบลเยียมก็สะดุดเช่นกัน ถ้าจิตใจเข้มแข็งก็ชนะโปแลนด์ได้ แต่เมื่อจิตใจไม่เข้มแข็งก็จะแพ้ให้กับประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาได้มาบอกว่า แต่อย่างน้อยทีมชาติไทยก็ยังมีเป้าหมายที่สูงส่ง ติด1ใน 10 ของโลกไม่เหมือนบางประเทศที่มุ่งป้องกันแต่เหรียญเงิน คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาบอกว่า ไทยจะติด 10 อันดับแรกงั้นเหรอ ขออวยพรให้ทีมและไอดอลของฉันอัชราพร คอมเมนต์ต่อมาได้มาบอกว่า ผู้ชายคนนี้มีความมุ่งมั่นในการเล่นวอลเลย์บอลมาก ผู้คนรู้ว่าวิธีการถ่ายทอดความรู้ให้กับนักกีฬาของเขานั้น มันยอดเยี่ยมเพียงใด คอมเมนต์ต่อมาได้มาบอกว่า หวังว่าคงทำได้นะ การที่ได้ดูทีมชาติไทยแข่งมันสนุกและดราม่ามาก คอมเมนต์ต่อมาซึ่งเป็นคนไทยก็ได้เข้ามาเสริมว่า ที่ไทยมาอยู่จุดนี้ได้ เพราะมีเกมให้เล่นตลอด เกมระดับนานาชาติ อยากให้สมาคมวอลเลย์บอลเวียดนาม หาแมตช์กับทีมใหญ่ๆ เราจะได้เดินไปด้วยกัน ถ้าไทยทำได้ ผมเชื่อว่าเวียดนามก็ทำได้ เหมือนฟุตบอล สิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือ วิทยาศาสตร์ด้านกีฬาสำคัญมากๆ และคนไทยอีกคนก็ได้มาต่อคอมเมนต์ว่า ผมเห็นด้วย ผมคิดว่าเวียดนามต้องการก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้นจริงๆ ก็ต้องกำหนดแผนพัฒนาระยะยาว เวียดนามอยู่ในอาเซียนและอยู่ไม่ไกลจากประเทศไทย ทำไมเราไม่แบ่งปันและเรียนรู้ร่วมกัน ความสูงเฉลี่ยของผู้เล่นหญิงเวียดนามก็สูงกว่าไทยเช่นกัน ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำหรับการแข่งขัน คอมเมนต์ต่อมาได้มาบ่นว่า ผู้นำสมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามก็โง่เขลา เราควรเลียนแบบฟุตซอล คอมเมนต์ชาวเวียดนามคนต่อมาได้มาบอกว่า เวียดนามเราตั้งเป้าที่จะออกจาก BXH เราประสบความสำเร็จ และฉันเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จเช่นกัน ฉันทำได้คุณก็ทำได้ ซึ่ง BXH เนี่ยคืออะไรใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกแอดด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาได้มาบอกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่หลาย ๆ ทีมเปลี่ยนสายเลือด คือเกาหลีและคาซัคสถาน โอกาสที่จะเอาชนะก็มี คอมเมนต์ต่อมาได้มาบอกว่า คืนนี้เนเธอร์แลนด์เบลเยียม ต้องมีทีมใดทีมหนึ่งเสียแต้ม และไทยกับโปแลนด์ อันดับจะเลื่อนขึ้น คอมเมนต์ต่อมาได้มายอทีมไทยนะครับว่า เจียมเนื้อเจียมตัวเกินไป ต้องอยู่อันดับ 6 คอมเมนต์ต่อมาได้มาบอกว่า เป้าหมาย 10 อันดับแรกของโลกอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมของไทย แต่ที่จริงแล้วอาจจะเป็น 5 อันดับแรกของโลก คอมเมนต์ต่อมาได้มาตั้งคำถามถึงฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยว่า ทำไมผมเห็นว่าตอนแข่ง AVC ฟอร์มการเล่นของไทยยังไม่ออกเต็ม ดูไม่ร้อนแรงขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาตอบกลับว่า เพราะเป้าหมายสูงสุดของไทยคือรายการชิงแชมป์โลกนี้ไม่ใช่ถ้วย AVC ไทยยังไม่กล้าเสี่ยง และพยายามใช้ประโยชน์จากการวอร์มในรายการเหล่านั้น คอมเมนต์ต่อมาได้มาตอบกลับว่า AVC ครับมีทัดดาวและอัชราพรที่ไหนกัน รายการนั้นพิมพิชยาก็ล้มเหลว ถ้วย AVC ไม่มีคะแนนและไทยก็ไม่จำเป็นต้องเล่นเต็มที่ คอมเมนต์ต่อมาได้มาบอกว่า ดูจากฟอร์มการเล่นไทยในปัจจุบัน เวียดนามจะไม่ได้กินหม้อไฟไทยในอีก 100 ปี และดราม่าคอมเมนต์สุดท้ายได้มาบอกว่า ที่เวียดนาม เราตั้งเป้าที่จะปรากฏตัวอีกครั้งในการจัดอันดับ แต่อยู่ด้านบนสุด ครับ และทั้งหมดก็คือดราม่าคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลจากเพจเวียดนาม ที่ผมรวบรวมให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หากมีการผิดพลาดจากการแปลภาษา หรือแต่งเติมเพื่อให้ได้อรรถรสการรับชมมากขึ้น ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดดราม่าคอมเมนต์ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ